ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์กลุ่มชายฉกรรจ์บุกเข้าไปค้นบ้านของนายบุญยืนกลิ่นศรีสุข ชาวตำบลบ้านชวนอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ไปควบคุมตัวลูกชายเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด ตำรวจได้นำกระเป๋าเงินไปด้วยนะครับเหตุการณ์วันที่ แปด มีนาคม ผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรบำเหน็จนรงค์เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่อ้างว่าเป็นตำรวจเพราะเห็นว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่เหมาะสมและอาจจะขโมยเงินกว่า สามหมื่นสองพัน บาทไปด้วย ซึ่งต่อมาได้นำมาคืนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทและอ้างว่าคดีไม่มีความคืบหน้า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิเปิดเผยว่าชุดที่ตกเป็นข่าวนั้นเป็นตำรวจศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ และเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายการป้องกันปราบปรามยาเสพติดขยายผลการสอบสวนเบื้องต้นมีรายงานว่าตำรวจปฏิบัติตามระเบียบและไม่ได้ขโมยเงิน
เราก็ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงทาง เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน นะครับ ซึ่ง ถ้าสังเกตดูใน คลิปวิดีโอก็มีปรากฏว่าตำรวจเข้าทำงานพร้อมกันหลายหลายคนรวมทั้ง เจ้าของบ้านแล้วก็ ลูกชายคนในบ้านก็อยู่ในที่เกิดเหตุ เชื่อว่าตำรวจไม่น่าจะจะจะเข้าจะกล้าเข้าไป ลักลักลักเงินดังกล่าวไป
จากการตรวจสอบเบื้องต้นของตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิพบว่าขณะปฏิบัติหน้าที่ชุดจับกุมได้ให้เจ้าของบ้านลงลายมือเป็นหลักฐานว่ารู้เห็นการตรวจค้นในครั้งนี้ด้วยนะครับส่วนข้อกล่าวหาที่ผู้เสียหายได้ให้ทนายความไปแจ้งดำเนินคดีเอาไว้กรณีตำรวจทำการค้นโดยมิชอบทำร้ายร่างกายและการลักทรัพย์คดีก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนครับ